หากคุณกำลังมองหาซื้อคอนโดที่พัทยาไว้เป็นบ้านพักตากอากาศหรือลงทุนปล่อยเช่าในอนาคต ถึงแม้อยู่ต่างประเทศก็สามารถซื้อได้ ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิด The Riviera Beverly Hills ใช้ชีวิตในรีสอร์ทส่วนตัวทุกวัน คอนโดสวนน้ำ สาม อาคารสูง แปด ชั้นสระว่ายน้ำส่วนกลางขนาดใหญ่ให้คุณเหมือนอยู่รีสอร์ทระดับ ห้า ดาว โดยยอดขายกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในราคาเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่ ล้านบาท การันตีคุณภาพชีวิตด้วยส่วนกลางแบบจัดเต็มครบทุกฟังก์ชัน ฟิตเนสแบบครบวงจร ออนเซ็น ซาวน่า สนามกีฬา รองรับทุกกิจกรรม pet friendly และอื่น ๆ อีกมากมาย อีกหนึ่งโครงการที่น่าสนใจครับ คอนโด Low Rise สูง แปด ชั้นจำนวน หก อาคารบนพื้นที่กว่า สิบสาม ไร่ ใจกลางจอมเทียนสุขุมวิทในราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งจุดแปดสาม ล้านบาท ทุกยูนิตมาพร้อมกับ Fully Furnished และเครื่องใช้ไฟฟ้า สามารถย้ายเข้าอยู่ได้ทันทีหลังโครงการเสร็จสิ้น ทำเลศักยภาพใกล้ถนนสุขุมวิทเพียง สี่ร้อย เมตร เดินทางสะดวกสบายใกล้ห้างสรรพสินค้า ห้าถึงสิบ นาที ถึงหาดจอมเทียนพัทยา จองเริ่มต้นเพียง หนึ่งแสน บาท ทำสัญญาเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และสามารถแบ่งชำระสูงสุดถึง สามสิบหก งวดแบบไม่มีดอกเบี้ย ติดต่อแซมด่วนวันนี้เพื่อรับข้อเสนอสุดพิเศษและเลือกห้องสวยก่อนใคร